จากในศาลท้าวเวสสุวรรณที่จังหวัดเชียงใหม่ในอำเภอแม่ออนนี่แหละ เห็นเขาบอกว่าที่ต้องขโมยไปเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ครับ
ขอสาวแต่งงานค่ะ ก็เลยต้องมาขโมยเงินตู้บริจาคแบบนี้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยคุณผู้ชมคะ
อ๋อ
มันอาจจะไม่ได้ชัดมากแต่ว่าเห็นพฤติการของผู้ก่อเหตุอย่างชัดเจน ตั้งแต่ยกตู้บริจาคออกไปนะคะ ตั้งแต่การมาดูลาดเลาพอยกออกไปปุ๊บ มีการปีนกำแพงด้วย
ครับ
ข้ามเอาไปเอาตู้บริจาคไปทุบแล้วก็เอาเงินออกไป เนี่ยแหละค่ะกล้องวงจรปิดเป็นฮีโร่เลยนะคะ จับภาพเอาไว้ได้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนด้วย
โอ้ได้ตลอดเวลาเลย
ใช่ค่ะเนี่ยแหละ หลังจากที่ยกออกมาแล้วนะคุณผู้ชมคะสักพักหนึ่งเขาก็เดินไปที่ด้านหลังด้านหลังศาลนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ปีนกำแพงออกไป เออ แล้วก็เอาตู้บริจาคเนี่ยออกไปทุบเห็นไหม
โอ้ยก ยกไปทั้งตู้เลย
แข็งแรงนะเนี่ยต้องบอกว่าแข็งแรงมากๆนะคะ ไม่เกรงกลัวอะไรใด ๆ เลย กล้องวงจรปิดก็คือสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
โอ้โฮ หลายมุมเลยนะครับ
ไม่กลัวใครเห็นด้วยนะเนี่ยคุณผู้ชมคะคือเขาไม่คิดบ้างเหรอว่าเดี๋ยวจะมีคนเดินผ่านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เนี่ยนะคะ ก็ตู้บริจาคตู้นี้สามารถเอาออกไปได้แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป แต่ไม่ได้ยกทั้งตู้นะ เพราะว่าตู้เขาทุบแล้วนะคะ
ครับ
เอาเงินข้างในไปประมาณ หกพัน บาท หลังจากที่ตำรวจแกะรอยก็ไปเจอตัวหนุ่มไทยใหญ่คนนี้นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ เขาบอกว่าหลังจากที่ก่อเหตุเนี่ยก็ไปหลบหนีนะคะ หลบหนีอยู่ในห้องพักของตัวเอง แล้วตำรวจเขาบอกว่าตอนที่ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาเห็นรอยสักบนหลังมือแล้วก็ต้นแขน ดังนั้นจึงได้รูปพรรณสันฐานมา แล้วไปเจอผู้ชายคนนี้จอดรถริมถนนแบบมีพิรุธนะตำรวจเขาก็เซนส์ดีนะคะเขาก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรผิดปกติ ก็เลยไปขอตรวจค้น ปรากฏว่าเจอรอยสักจริงๆ ตามรูปตามภาพกล้องวงจรปิดเลยนะคะ
อืม
ตำรวจก็เลยพาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ แล้วเจ้าตัวบอกแบบนี้ว่า ตัวเองเนี่ยเป็นอดีตทหารไทยใหญ่ เอาเงินมาได้ หกพัน กว่าบาท ไปจ่ายค่าผ่อนรถจักรยานยนต์ ไปจ่ายค่าห้องเช่าในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ และเงินอีกส่วนหนึ่งเตรียมเก็บไว้เอาไปขอสาวไทยใหญ่แต่งงานเป็นสาวสวยด้วยนะคะแต่ว่าสุดท้ายคงไม่ได้แต่งหรอกเพราะว่าตอนนี้โดนตำรวจจับแล้ว
อืม
ตำรวจบอกว่าไปเจอเงินที่เหลือประมาณ สามพัน กว่าบาท แต่ว่าไอ้ที่หายไป สามพัน เนี่ยน่าจะเอาไปใช้หมดแล้ว
ครับ
เนี่ยแหละค่ะก็นำตัวไปทำแผนนะคะ โดยพนักงานสอบสวนแจ้งดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์ในสถานที่บูชาเวลากลางคืน และหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายด้วยค่ะ
อ่า